สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับเล็กคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องแม่ ได้อันนี้มาค่ะพี่น้อง มะขวกเอาไปฝากป้า สิพาพี่พาน้องมาออมมะขวกนะคะเล็กแต่ขวกมา อันนี้เล็กตำ ข้าวเบื่อกับพริกก่อนนะคะ หมอกะเล็กกะสิใส่อันนี้ไว้ก่อน ตัดกัน นี่กะสีเอาขวกนะคะ เอาขวกลงเลยค่ะ อยู่สวนคือเก่าค่ะพี่น้อง ได้เนี่ย มาหุ้งซุปพี่น้อง พอดีซุกค่าต้นค่ะ อ้าตัวฝนกะซีมาแล้วค่ะ ใส่ขวกนะคะ แล้วก็ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ตัดเลย ผักนางเลิศนะคะ พี่วานใบชะพูนะคะ กับไอ กับผักขะแยงค่ะเด็กสีใส่ลงไป เพาะหวกจ้าพี่น้อง โอ้ยหอมค่ะขนาด งานเท่ากับจะเอาพ่อคุกคิกคุกคิกด้วยค่ะ หอม หอมผักนางเลิศขนาดค่ะ มา นี่ค่ะ อ๋อหมกขั่วค่ะพี่น้องเอ้ย มา เอาเล็กคือบ่ได้เอาสอดมาเนาะบัดนี้ ฝนตกทายเงี้ยกับบอแล้วพี่น้องเอ้ยฝ่าวแลน หอมแท้บัดนี้ อืม เล็กซี่ซิมหม่ำก็ได้ค่ะ หม่ำ เลยเพิ่นฝากมาให้ทางสวรรค์เขตเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่า หม่ำตับเด้อพี่น้อง หม่ำตับ ขึ้นชื่อทางสวรรณเขตเนาะค่ะ ของสวรรณเขตทางบ้านเล็กมีแต่อันแซ่บๆพี่น้อง เล็กเป็นคนสวรรณเขตด้วยค่ะ หอม หอมผักนางตู หอมผักนางเลิศ ตับ หม่ำตับ อืม บาบะมี่ก็มีอยู่พี่น้อง มีอยู่น้อยหนึ่ง มีอยู่น้อยหนึ่ง ทุ่นเนาะค่ะทุ่นทุ่นหวาน โอ้ยเข้ากันค่ะพี่น้อง แต่ว่าหาสอนบ่มี บ่มีสอนสดบัดนี้ อ่า เด็กตำบักหุ่งมาแกมน้ำค่ะ เอาบ่กินติ เด็กตำบักหุ่งมาแกมน้ำ ตอนเล็กลงมาสวนเนี่ย ยังเด็ดๆอยู่เลยค่ะตอนเล็กลงมา เพราะว่าต้มน้ำ สิใส่หวกลงไปว่าฝนอ่าลงมา พักกันแล่นน้ำกับบ่ท่านค่ะ อืมแซ่บค่ะ มัมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสอนมาเหรอ ซดบัดนี้ มะขวก มัมเพิ่นแซ่บแซ่บค่ะ หอมเครื่องอะค่ะ หอม มีมีทั้งข่ามีทั้ง มีทั้งข่ามีทั้งตะไคร้เนาะเพิ่นใส่ไป หอมคักค่ะพี่น้อง บ่คาวเด้อค่ะ บางหลายคนอาจสิหาว่า คาวบ่ว่าซั่นเลยตอบได้เลยค่ะคาวเดียวหมดค่ะ อ๋อหมกฮวก อ่อมหมกฮวก ในมื้อที่ฝนตกห่ำพี่น้อง สดมากพี่น้องไป นัวค่ะ มาค่ะ ของหวาน ของหวานค่ะในสวนเล็กเองนะคะ เล็กยางพวกมากซุกค่าต้นพี่น้องมัน หวานหวานพี่น้องหวานฉ่ำ ได้เบาหวานมาจากยายท่าคัก หวานคัก มาเด้อใครอยากกินมากินกับยายเล็กเด้อติดฝ่าตีตัวมาเด้อ อันนี้ อันนี้หมักม่วงค่ะพี่น้องหมักม่วงสุก ออกนอกฤดูนะคะ ของอันโชคอันนั้นเด้อค่ะหมักม่วงสุก บ่มีไผแพ้ไผพี่น้อง ค่ะไผมักคลิปนี้เล็กกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เล็กเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าเล็กสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด หยังกินเนาะค่ะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะแล้วว่ามื้อหน้าเฮามาเฮ็ดกินนี่สิได้แล่นหนีฝนอีกคือมื้อนี้อยู่บ่คะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แนวใดกะเล็กต้อง กราบลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ